สวัสดีครับผมวันนี้มาอัปเดตช่อง YouTube กันนิดนึงนะครับหลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตกันนานเลยนะครับวันนี้จะเปลี่ยนมาแบ่งไม้นะครับแบ่งบอนสีราคาเบาๆในช่อง YouTube แล้วกันนะครับไปติดตามกันได้นะครับว่ามีอะไรบ้างไปเลยครับ มาเลยนะครับเป็นตู้เลยมาที่ต้นแรกก่อนนะครับต้นนี้ต้นแรกนะครับผม แพนด้าแดง กระถางนี้900 บาทนะครับรวมส่งนะครับดูได้เลยเห็นไหมครับ นี่ แพนด้าแดงมีหลายต้นนะครับเป็นไม้ด่างเขาจะด่างทางขอบใบนะครับผม ต้นนี้สวยครับเป็นทรงออกใบกลม มีแพนด้าแดงแล้วก็ต้องมีแพนด้าเขียวนะครับเดี๋ยวพาไปดู แพนด้าแดงต้นละ900 บาทนะครับรวมส่งแล้วนะครับเราจะส่งไปรษณีย์เห็นไหมครับแพนด้าแดงนะครับจะเป็นใบออกใบกลมมน มีเม็ดแดงนี่สีเริ่มป้ายตามขอบมาแล้วนะครับสีขาวๆแพนด้าแดงนี่จะสวยนะครับต้นละ900รวมส่งนะครับ ทักเป็นข้อความไว้ได้นะครับ900รวมส่ง มาดูทีละต้นนะครับ จตุรเทพเป็นบอนกาบนะครับต้นนี้สวยนะครับเป็นบอนกาบนะครับผมที่เห็นเลี้ยงในตู้นี้บอกก่อนนะครับท่านที่รับไปสามารถนำไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมตู้นี้คืออนุบาลเขาป้องกันแมลงอะไรเท่านั้นเองนะครับผม สามารถไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเลี้ยงนอกตู้ได้ต้นนี้400รวมส่งนะครับจตุรเทพ นะครับจตุรเทพมีหลายต้นนะครับ 2-3 ต้น ต้นแม่จะมี 1-2 ต้นไม้ผมทั้งหมดนะครับจะผ่าเอง จตุรเทพต้นละ400รวมส่ง ไปดูแพนด้าเขียว เดี๋ยวแพนด้าเขียวมีต้นแม่ให้ดูนะครับ แพนด้าเขียวเริ่มด่างแล้วนะครับคือเขียวหน้าเขาจะพื้นใบเขียวนะครับถ้าแพนด้าแดงหน้าพื้นใบเขาจะแดงนะครับ ต้นนี้แพนด้าเขียวนะครับ ต้นนี้อยู่ที่700รวมส่งนะครับส่งไปรษณีย์ต้นใหญ่แล้วนะครับ ไม้ด่างนะครับ แพนด้าเขียว700รวมส่งไปรษณีย์ผมจะคัดต้นที่ออกด่างแล้วนะครับนี่ใบอย่างนี้คือออกด่างแล้วให้ได้ชมกัน อันนี้ต้นที่2นะครับผม ต้นละ700รวมส่งไปรษณีย์ไทยนะครับผม เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อนะครับตู้นี้ มีต้นนี้นะครับริมขอบฟ้าเป็นไม้ด่างเช่นกันริมขอบฟ้าไม้ขอบใบจะด่างอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับด่างเล็กด่างน้อยๆดังริมขอบจึงเป็นที่มาของชื่อริมขอบฟ้านะครับอย่างนี้อยู่400รวมส่งไปรษณีย์นะครับ แล้วแต่ใครเลือกก่อนนะครับมีต้นเล็กต้นใหญ่เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้ริมขอบฟ้าเห็นไหมครับกระถางใหญ่ๆ4นิ้วนะครับต้นโตๆอันนี้ด่างทุกใบเลยนะครับ400รวมส่งจ้า ส่งไปรษณีย์ไทยนะครับผมส่งไปรษณีย์ไทยอย่างเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เสียงลั่นกรอบ อันนี้ใบเริ่มกัดสีแล้วนะครับลวดลายใบออกแล้วเห็นไหมครับ นี่ด่างสวยๆเลย400เท่ากันนะครับต้นใหญ่ ชอบต้นไหนแคปภาพส่งได้นะครับ ริมขอบฟ้ามีหลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันนะครับผมขออนุญาตพาไปชม ตระกูลเจ้าสักครู่ เจ้าเวียงพิงต้นนี้สวยมากนะครับ แบ่งอยู่ที่ 1,200 ส่งไปรษณีย์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าไม้ก่อนนะครับ เจ้าเวียงพิงเดี๋ยวมีต้นรุ่นแม่ให้ดูนะครับบางท่านมองเฮ้ยต้นเล็กนิดนึงไม่เล็กนะครับสีเริ่มออกแล้วนะครับ เจ้าเวียงพิงกระถางละ 1,200 รวมส่งไปรษณีย์ไทย นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นรุ่นพี่นะครับสีเริ่มเขาเรียกเริ่มออกด่างออกป้ายแล้วนะครับ เจ้าเวียงพิงจะสวยมากเลยเดี๋ยวพาไปดูต้นพี่ 1,200 บาทนะครับ ตัวนี้มีแพนด้าแดงด้วยหลายต้นเลยท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับแพนด้าแดง พาไปดูต้นพี่ ของเจ้าเวียงพิง นะครับ และแพนด้าเขียวสักครู่นะครับหาก่อน เจ้าเวียงพิงอยู่ตู้นี้ครับ ต้นจริงสวยมากเลย จะเป็นออกป้ายออกมาตรงกลางนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมเอ่ยให้เด้งแจ้งโล่งๆนี่ครับใบจะตรงกลางป้ายออกมาสวยมากนะครับทุกใบเลยอันนี้คือต้นรุ่นพี่เขานะครับผ่ารอบเดียวกัน อันนี้กระถางใหญ่นะครับ และไปที่แพนด้าเขียวหาสักนิดหนึ่ง แพนด้าเขียวจะเป็นอย่างนี้ครับ ใบเขาจะพื้นเขียวเม็ดแดงเห็นไหมครับเขาจะกัดขอบที่ด้านข้างเป็นสีขาวแต่พื้นใบเขาจะเขียวจึงเป็นที่มาของชื่อแพนด้าเขียวสลับกันถ้าเป็นแพนด้าแดงก็คือพื้นใบเนี่ยจะแดงและป้ายขาวแค่นั้นเองครับนี่เป็นบอนด่างสวยนะครับต้นนี้นี่แพนด้าเขียวนะครับผม ลืมเสียไม่ได้นั่นคือดวงใจทศกัณฐ์นะครับ ไม้ที่จดทะเบียนของสวนผมเองนะครับ ดวงใจทศกัณฐ์ อยู่ที่ต้นละ 1,200 รวมส่งไปรษณีย์ไทยเช่นเดียวกันนะครับ ดวงใจทศกัณฐ์บอกเลยเป็นไม้ทรงกลมนะครับกลมมากเลย สีสดนะครับ พื้นใบจะออกเขียวตรงกลางจะออกชมกันเลยนะครับ นี่ดวงใจทศกัณฐ์สวยมากครับเห็นไหมครับตรงใจกลาง นี่นะครับจะออกเป็นสีเลือดหมู หาดูได้ตามเฟซนะครับ 1,200 รวมส่งนะครับมีหลายต้น หลายต้นนี่คือ น่าจะไม่ถึง10นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับดวงใจทศกัณฐ์นี่นะครับ เห็นไหมครับเป็นไม้ป้ายนะครับจะป้ายสีแดงเลือดหมูตรงกลางใบ นะครับ นี่ต้นนี้จะชัดนี่ครับสีป้ายเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ กระถางละ 1,200 บาทนะครับ แอบบอดอีกต้นหนึ่ง หนึ่งในดวงใจ เพราะว่าเธอด่างใบเดียวนะครับ ชื่อหนึ่งในดวงใจนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนิดหนึ่งนะครับ ช่องรักบอนสีเดี๋ยวจะมาเปิดแบ่งกันนะครับ ในราคาพิเศษท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เฟซไปให้ด้านล่างนะครับ ทักเฟซเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับผม